ประตูไปประตู
เริ่มยิง ยิงก่อน
ไปยิงก่อน
ไอ้ยิงก่อน
เรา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 
ไม่ยิงที่หลังไง
นี่คนเนี่ยดูอีกคนเนี่ย
หมดหมด
หมด
หมดหมดแล้วเกม
อาการดูด้วยนะ
ระดับระดับระดับไปไหนระดับ
เอวเอว เดี๋ยวยอดดิ
อ้าวไอ้เหี้ย
ไม่
เข้าจะเหลืออะไรเนี่ย
เข้าไหม
ตอนยิงเขาย่อเอวนะ
เข้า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  มันสูงเอวอะ
ยอดเอว
เอวกรรมการเอวกรรมการ
พี่ก้อนขนาดกันนอนเลยดิ ก็ได้ยิงก่อนนะเป็น
เฮ้ยโยมมันยิง
ไอ้สัตว์แม่งย่อต่ำเอวกรรมการ
ได้เหรอ
ดูแค่เอวนะแค่เอวนะ
เล่นจะบังเล่นจะบังดูไว้ก็รอดด่านนะ
เดี๋ยวกรรมการนะอย่าขี้โกงด้วย
เฮ้ยมึง เนี่ยแค่พุงเนี่ยแค่พุง
เข้านะครับเข้านะครับเด้งเข้า
อย่าอย่าอย่า
เข้าเข้าเข้า
เข้า
เข้า
เฮ้ย
โยเข้าเข้าอ่ะ
ไล่กรรมการไล่กรรมการ
เอ้าไม่ยอมปัดออกอ่ะ เข้าเข้า
ว่ามึงย่อต่ำอ่ะ
เอาก็มันเด้งเข้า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 อ่ะอย่าเถียงกรรมการดิ
มันไปชนใต้คานแล้วเด้งลงเข้าไปเงี้ย
เฮ้ยลุ้นลุ้นลุ้น ไปยิง
นี่นี่
ยิงมานี่มึงไม่ทันเลยเนี่ย
เป่าดิ
ระวังหัวจะไปโขกกับขวด
ไอ้เบนไอ้เบนเหยียบเหยียบเส้นประตูอยู่ไม่ผิด
มึงเป่า
เป่าเมื่อกี้ดิเออ
ไป เออ โดดน้ำโดดน้ำ
เอาไปโดดตรงเหี้ย ยิง
จะเป็นฮีโร่
อะไรแล้ววะ
น้ำน้ำน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไปเข้า
เดี๋ยวเดี๋ยว